เสียงแห่งความว่าง อ้างอิงจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค สรายตนะสูตร ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พระองค์ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย จักษุเป็นของไม่เที่ยง รูปทั้งหลายก็ไม่เที่ยง หูไม่เที่ยง เสียงก็ไม่เที่ยง ใจก็ไม่เที่ยง ธรรมารมณ์ก็ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา พระพุทธองค์ทรงตรัสเพียงเท่านี้ แต่กลับเป็นถ้อยคำที่ปลุกให้ผู้ฟังสมัยนั้นบรรลุธรรมได้ เพราะท่านทั้งหลายเห็นตามความเป็นจริงว่า แม้เสียงพระธรรมอันไพเราะนี้ก็ยังดับไป เสียงที่เราได้ยินในแต่ละวัน ทั้งคำชม คำตำหนิ หรือเสียงแห่งโลกทั้งปวง ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่ต่างจากสายลมที่พัดผ่านผิวน้ำ ไม่มีสิ่งใดถูกเก็บไว้ได้แม้ชั่วขณะเดียว หากเรารู้เท่าทันเสียงทั้งหลาย ว่ามันเป็นเพียงการกระทบของธาตุ มิใช่ตัวเรา มิใช่ของเรา ใจก็จะไม่ถูกเสียงเหล่านั้นพัดพาไป ไม่หลงอยู่ในความดี ไม่หลงอยู่ในความชั่ว ไม่หวั่นไหวในโลก นี่แหละคือเสียงแห่งความว่าง เสียงที่ไม่อาจได้ยินด้วยหู แต่รับรู้ได้ด้วยใจที่สงบ เมื่อจิตเห็นความไม่เที่ยงของเสียงทั้งหลาย โลกทั้งโลกก็จะเงียบลง เหลือเพียงความว่างอันบริสุทธิ์ที่ไม่หวั่นไหวนั่นเอง